เราปลูกไว้เยอะเกินไปเพื่อนน่าเสียดายมากเลยตะไคร้สีขาว ตะไคร้พันธุ์สีขาวต้นเขาก็จะต้นใหญ่เนาะ จะต้นใหญ่แล้วก็มีลำต้นที่สีขาวสวยเนาะเวลาตัดแล้วก็ลอกออกมาจะเป็นสีขาวใสเลยเนาะต้นใหญ่ ต้นเขาจะใหญ่มากแต่เราปลูกเยอะเกินไปเพื่อน เราปลูกไว้เยอะเกินไปก็เลย ไม่ได้ตัดเอาไปขายเนาะ ช่วงหน้าฝนก็จะขายยากก็เลยไม่ได้ตัดไปขาย นี่เต็มสวนไปหมดเลย ไม่รู้เอาไปทำอะไรหมด ต้นตะไคร้สีขาวก็ถ้าเก็บไว้นานก็ไม่ได้ตัดเอาไปใช้ก็ต้นเขาจะแข็งเนาะ จะมีเป็นข้อเป็นข้อมันจะแข็งเพื่อนๆนี่ ต้นเขาจะแข็งถ้าไว้นานเกินไปเนาะ ไม่เหมือนตะไคร้พวกต้นสีม่วงตะไคร้ต้นสีแดงๆม่วงๆเนาะอันนั้นก็ไว้ได้นานไม่เป็นไรเนาะ หัวเขาก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนถ้าไว้นานถ้าตะไคร้พันธุ์สีแดง ตะไคร้สีขาวถ้าเก็บไว้นานนี่ ตะไคร้พันธุ์นี้เก็บไว้นานไม่ได้เพื่อน ต้นของเขาจะแข็งก็จะเป็นข้อมันคล้ายๆกับอ้อยอย่างนั้นเลยเพื่อน คล้ายๆกับต้นอ้อยเลยถ้าเก็บไว้นาน นี่อันนี้ของเราก็นานแล้วนี่น่าจะแข็งหรือเปล่าไม่ได้ดูเลย โอ้เกือบจะแข็งแล้วนี่ เกือบแล้วเกือบแล้ว อีกหนึ่งเดือนก็ จบเลยเพื่อนอีกหนึ่งเดือนถ้าไม่ได้ใช้นี่ตะไคร้นี่ ไว้นานไม่ไว้นานแล้วเนาะนี่ นานกว่านี้ไม่ได้เขาจะเสียเนาะเพื่อนจะกลายเป็นต้นแข็งจะเป็นข้อเป็นข้อ ถ้าจะเก็บไว้ก็จะใช้ไม่ได้เลยจะแข็งมาก ถ้าแยกปลูกก็ ก็ได้เนาะ ถ้าแยกปลูกประมาณเดือนนี้ก็ยังทันอยู่เพื่อน แยกปลูกยังทันอยู่ยังไม่เสียเนาะ ถ้าช้ากว่านี้ก็ใช้ไม่ได้เลยแข็งมาก เขาจะมีข้อเหมือนอ้อยเลยเพื่อน จะแข็งมากเลย เดี๋ยวเราต้องเร่ง ตัดออกเนาะเราต้องเร่งเอาออก ถ้าเอาออกไม่หมดก็ เราก็จะต้องปลูกขยายพันธุ์อีกตรงที่ว่างๆจะต้องแยกเอาไปปลูกที่ว่างๆก่อน ไม่งั้นไม่ได้เนาะ เก็บไว้นานกว่านี้ ก็ใช้ไม่ได้เลยจะเสียทั้งหมดเลย ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวถ้าเก็บไว้นานกว่านี้ ไว้ให้ต้นเขาขึ้นมาใหม่ แต่ก็ไม่ดีเนาะสู้ปลูกใหม่ไม่ได้อันนี้อันนี้หลายตอหลายครั้งแล้วเพื่อน เก็บตอไว้หลายครั้งแล้ว เขางอกตอเดิมมานี่ คล้ายๆกับอ้อยเลย ประมาณสองรอบแล้วเนี่ยเพื่อน เราตัดไปประมาณสองรอบแล้วนี่รอบที่สามแล้วนี่งอกมาใหม่เนาะ จะมีจะเป็นโคนต้นเก่านะเพื่อนที่งอกมาใหม่เป็นกอแบบนี้ ติดกันคืนหมดเนาะ แต่สองรอบแล้วเราจะไม่เก็บไว้เพื่อนรอบที่สาม แล้วนี่เราก็จะต้องตัดแล้วแยกปลูกใหม่แล้ว ถ้าไม่ได้ตัดก็ไว้นานต้นก็จะแข็งหมดเลย แข็งจนใช้ไม่ได้เพื่อน แข็งคล้ายๆกับลำไม้ไผ่คล้ายๆกับ ข้ออ้อยนั่นแหละเพื่อน <laughs> จะกลายเป็นต้นอ้อยเนาะแข็งเนาะ จะกลายเป็น แข็งเหมือนไม้ไผ่งั้นเลย <laughs> ใช้ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เปรียบเทียบเฉยๆเนาะ ว่ามันแข็งเก็บไว้ไม่ได้ ไม่เหมือนตะไคร้พันธุ์สีม่วงหรือสีแดง อันนี้เราแค่ไม่รู้จักชื่อพันธุ์หรอกแต่ว่าเราแค่ยกตัวอย่างมาให้พอ เข้าใจนิดหนึ่งเนาะ นี่ ว่าตะไคร้พันธุ์สีขาวที่เราปลูกนี่เก็บไว้นานไม่ได้เพื่อน เขาอาจจะมี ลักษณะมีสีสันที่สวยงามเป็นสีขาวลำต้นของเขาจะใหญ่ เป็นโดดเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขาแต่ว่าการใช้งานจะเก็บไว้นานไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆปลูกแล้วก็ไม่ได้ตัด ไว้เป็นเวลานานนิดหนึ่งเขาก็จะกลายเป็นต้นแข็งเนาะ อันนี้เป็นกะเพราเพื่อนโอ้ ให้ดูตะไคร้แต่ว่าในสวนมีหลายอย่าง กะเพราก็สวยกะเพรานี่ออกดอกแต่ แต่ดอกเขายังอ่อนอยู่ใช้ได้เพื่อนสามารถเด็ดเอาไป ทำผัดกะเพราไปปรุงอาหารได้อยู่ ดอกเขายังไม่แข็งเนาะเขายังอ่อนๆอยู่ อันนี้พามาดูตะไคร้แล้วก็ มาบอก การเก็บตะไคร้เนาะถ้าปลูกตะไคร้สีขาวตะไคร้พันธุ์ของของเราที่เราปลูกอยู่นี้ก็ จะเก็บไว้นานไม่ได้เพื่อน ต้นเขาจะแข็งมาก อันนี้เราก็ปลูกตะไคร้มานานแต่ว่าเราไม่รู้จักพันธุ์เพื่อนซื้อเขาต่อมาเนาะ ซื้อต่อจากเขามาเอามาปลูก เราไม่ได้ถามเขาว่าพันธุ์อะไรหรอกแต่เราเคยมีประสบการณ์เนาะ ไม่รู้จักชื่อแต่มีประสบการณ์เรื่องการขายตะไคร้แล้วก็ปลูกตะไคร้ แต่ไม่ได้สนใจว่าชื่อพันธุ์อะไรหรอกเนาะรู้ว่าเป็นสีขาวแค่นั้นแหละ รู้ว่าต้นใหญ่แค่นั้นแหละหัวจะใหญ่หัวตะไคร้จะใหญ่ จะสวย รูปทรงสีสันของหัวตะไคร้จะสวย แต่ว่าเก็บนานไม่ได้มีข้อเสียอย่างหนึ่งเพื่อน ทุกอย่างมันมีข้อดีและข้อเสียเนาะของของพืชแต่ละชนิดเนาะ ข้อดีของเขาก็คือสวยเนาะ หั่นง่ายก็สวยต้นใหญ่ คนเห็นก็อยากซื้อถ้าเอาไปขาย ต้นเขาจะสวย สีเขาจะขาวต้นเขาจะอวบ หัวเขาจะอวบมากหัวตะไคร้เนาะต้นตะไคร้นี่แหละ ถ้าเป็นพันธุ์สีม่วงมองไปสีสันก็ไม่ไม่ค่อยสวยพันธุ์สีแดงๆสีม่วงๆนั่นแหละ มองไปก็ไม่ค่อยสวยแม่ค้าพ่อค้าเขาไม่ต้องการเนาะ ไม่ดึงดูดในสายมองสายตา แล้วก็ไม่ไม่น่าดึงดูดเวลาคนมองมาก็มันไม่สวยเนาะ แต่การใช้งานจะดี ดีกว่าเนาะเพราะว่า เวลาปลูกอ่ะดีกับคนปลูกแหละเพื่อนแล้วก็ขายด้วย มองแล้วจะสวยเป็นสีขาว แต่ถ้าเรื่อง ผลเสียก็คือเก็บไว้นานไม่ได้ถ้า คนที่ปลูกเนี่ยเก็บไว้นานไม่ได้เพื่อนต้นจะแข็งมากเลย แข็งเหมือนปล้องเป็นข้ออ้อยเลย <laughs> แข็งเหมือนไม้ไผ่ <laughs> อันนี้เราอีกไม่นานเราก็ต้องรีบๆขุดออกแล้วรีบๆไอเอาไปขยายพันธุ์ปลูกต่อที่ว่างๆ หาดูที่ว่างในสวนตรงไหนว่าง <laughs> แต่คนที่บ้านก็บ่นอยู่โอ้ปลูกเยอะแล้ว รกรกเนาะปลูกเยอะ <laughs> เอาไปทำอะไรหมด <laughs> เขาว่างั้น แต่ก่อนขายอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ไปขายเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยนี้เนาะ ความต้องการก็มีน้อยแต่ก่อน ร้านค้าร้านขายก็ขายของดีเนาะทำกับข้าวอะไรขาย คนก็ต้องการเยอะทุกวันนี้ก็ เงียบๆนิดนึงก็เลย ไม่ได้เอาออกไปขายก็เลยอยู่เต็มสวนแบบนี้ วันนี้ว่างๆก็แวะมาเข้าสวน บอกวิธี เก็บ วิธีปลูก ตะไคร้ขาว ว่าเป็นยังไงเนาะเก็บไว้ได้นานหรือว่า แตกต่างกับตะไคร้พันธุ์อื่นยังไง อันนี้เราก็ต้องขอตัวก่อนเด้อเพื่อน เดี๋ยว ขอตัวกลับก่อนเด้อเพื่อนเพราะว่าฝนทำท่าจะตกมาอีกแล้ว นี่ เมฆดำมากเลยตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว